สวัสดีครับวันนี้มาสอนใช้งานโปรแกรมตัว King of Weapon นะครับ ก็ได้มาจะให้ใส่คีย์นะครับ
Put you on a sweet dream
ก็จะมีระบบการถ่ายจอให้ด้วยนะครับสำหรับพวกเดิมพันนะ แล้วก็มีแทงหลบไม่ได้นะครับปั๊มยาอีโม ภาพไม่ตรงนะครับ ก็แบบว่าเหมือนเล่นวงนัวเล่นวงไฟอะไรเงี้ยหันหลังไวนะครับ แล้วก็ตัวลำตัวลำแบบก็เหมือนเหมือนตัวนี้แหละภาพไม่ตรงคล้ายๆกันนะครับ ภาพมันจะคล้ายๆกัน ก็เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูในเกมนะครับ
Then I'm gonna take everything that I need ดึกดื่นจังหวะนี้อยากให้เธอมา feet. Let me suck your soul, baby, we play the role, yeah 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 ขอให้เธอหลับฝันดีหลับตาลงเท่านั้นจะไม่ไหวชีวิต รู้สึกตัวอยู่ไหม I'ma make you feel. Let me suck your soul, baby, we play the role, yeah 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 พี่เธอก็รู้ฉันก็ปีศาจเธอก็มาเล่นกับฉันดีกว่า และที่ชอบให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักเธอมีอารมณ์เพราะว่าฉันน่ะใส่ t-shirt เอื้อมมือเข้าไปหยิบของในลิ้นชักลีลาฉันกับเพื่อนก็เธอมันตามลิฟลับ Then you put it on me deeper ทำกันให้ลองเข้า baby สิชีเคย
Do you wanna ride with me แค่เธอกับฉัน baby พาเธอไปใน fantasy และเธอจะรู้ไหมว่าเธอน่ารักโดยไม่ต้องพยายามและฉันเองก็ฝืนทรมานเก็บอาการไม่ให้เธอแน่